โอ้ยเธอก็ไม่รู้จักสันดานยายกล้วยเลยก็ฉันบอกเธอตลอดว่าอีกล้วยไว้ใจไม่ได้ อีกล้วยมันวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยกี่รอบแล้ว อีกล้วยน่ะมันวิ่งไปวิ่งมาไม่รู้กี่ล้านรอบแล้วทีนี้เธอเข้าใจยังแล้วว่าอีคนเนี้ยมันคบไม่ได้ก็ที่เธอเคยถามฉันน่ะ ไม่ไม่แปลกใจหรอกถ้าอีกล้วยมันจะวิ่งไปวิ่งมาอะไรน่ะนะ หรือว่าใครจะวิ่งไปวิ่งมาเราไม่รู้แต่ทีเนี้ยอีสองตัวเนี้ยมันจะอยู่คู่กันอีกล้วยกับอีสีเนี่ยมันไม่มีอะไรพิสดารหรอกอีสองตัวเนี้ยมันวิ่งไปวิ่งมาเป็นร้อยรอบแล้ว
อ้าว ก็ตอนนั้นที่แม่กล้วยเขาทักมาหาบีในเฟซอ่ะ ก่อนที่บีจะรับแอดเขาอ่ะ บีก็ถามป้าแล้วนี่ว่าเขาเป็นยังไง ป้าบอกว่าเขาก็ดี คุยได้คบได้ แล้วมาวันนี้ทำไมเป็นเงี้ย สรุปยังไง แล้วนี่มันคืออะไรเกิดอะไรขึ้น บีเห็น ป้าไปด่าคนชื่ออะไรสี เอ็น เอ็น อะไรเนี่ย ที่เขาไปโพสต์เฟซบุ๊กเขาอ่ะ มีปัญหาอะไรกันอ่ะ บีไม่เห็นรู้เรื่องเลย เพิ่งจะเข้ามาฟังเนี่ย
ถามอีโรสดูได้เลยอีกล้วยอีสีเนี่ยมันปิ้นไปปิ้นมาเป็นร้อยรอบแล้ว อีกล้วยกับอีสีเนี่ยมันคู่กันแต่ส่วนคนในกลุ่มเราไอ้เจวิกกี้หรือเจวันจะไปอยู่กับอีแก๊งนี้ด้วยหรือไม่อันนี้ไม่ชัวร์หรอกอันนี้ฉัน ฉันไม่กล้า confirm หรอกเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอีสีกับอีกงเนี่ยมันจะมันจะเป็นคู่หูกันมันจะเป็นแม่เป็นลูกกันจูงกันไปกันมาสองตัวมันวิ่งไปวิ่งมา เออมันน่ะโดนด่ามาแล้วมันก็มาเกาะอยู่ในตีนเราอย่างที่เห็นมันน่ะเป็นคนโดนด่ามา มันน่ะโดนอีโอด่ามาโดนอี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 โจรใต้ดินด่ามาแล้วมันก็มาเกาะแกะเกาะแกะกับเรา อีสองตัวเนี้ยตอนแรกมันก็ไปนั่งด่าฉันด่าอยู่ในช่องอีอีแตกแหนม มันวิ่งไปวิ่งมานะอีสองตัวเนี้ยแต่คนอื่นจะผสมลงกับมันด้วยเอออันนั้นฉันก็ไม่มีแผล อีกล้วยเนี่ยมันไม่มีอะไรนะแถมมันมาเสนอเงินจะช่วยค่าขนมคดีอะไรของมันอย่างที่ฉันเคยแค่ไปดูนั่นแหละเราก็ไม่ใส่ใจเพราะมันดีคนดีมันก็ด่าเราอยู่อย่างเงี้ยนะอีเนี่ย
บีถามไอ้โรสแล้วไอ้โรสบอกว่าแม่กล้วยก็ดี นู่นนี่นั่นมันก็ไม่เห็นบอกว่าเขาไม่ดีนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าป้ามีปัญหากับเขาสองคนงั้นบีก็จะไม่ยุ่ง เพราะว่าบีไม่รู้จักพวกเขาไง เออ ไม่อยากไปแบบมีศัตรูเพิ่มอ่ะ เพราะเท่าที่เป็นปัญหากันอยู่ก็ ปวดหัวแล้วไง เออ อย่าดึงบีเข้าไปยุ่งเลยว่ะ ไม่เอาอ่ะ